เรื่องที่ 45 ชื่อเรื่อง ห้องใต้ถุนหมายเลข 13 หลังลุงสุนทรเสียชีวิตบ้านไม้หลังเก่าอายุเกือบ 80 ปีในอำเภอเชียงคานก็ถูกปล่อยทิ้งไว้ จนแซนหลานสาววัย 21 ปีนักศึกษาสายโบราณคดีตัดสินใจเข้าไปเก็บของเพื่อรื้อดูเอกสารเก่า บ้านดูปกติทุกอย่าง จนกระทั่งเธอพบประตูไม้บานเล็กใต้โต๊ะในครัว และป้ายเล็กๆเขียนว่า ห้องใต้ถุนหมายเลข 13 ห้ามเปิด เสียงจากใต้พื้น คืนนั้นเธอนอนบนบ้าน และเวลา 1:13 น.เธอได้ยินเสียงคนพูด เสียงนั้นเบา แหบพร่า เหมือนมาจากพื้นไม้ใต้ตัวเธอ มันยังอยู่ที่นี่ ขังไว้ไม่ได้ตลอด ห้ามเปิดประตูนั้นเด็ดขาด แซนคิดว่าเธอฝัน แต่เมื่อเปิดพื้นไม้ตรงจุดนั้นเธอพบว่าตรงกับตำแหน่งห้องหมายเลข 13 พอดี ลมหายใจของสิ่งที่ไม่มีชื่อ เธอเปิดประตูนั้นในเช้าวันถัดมา ข้างในเป็นห้องขนาดเล็กมืดชื้น มีเพียงเตียงไม้เก่า ผนังมีรอยขีดเป็นตัวเลขนับวัน และตรงกลางห้องมีตุ๊กตาผ้าขาดขาดนั่งอยู่ตัวเดียว บนผนังเขียนไว้ด้วยเลือดแห้งๆ ว่า วันไหนมันหายไป จงหนี คืนนั้นตุ๊กตาหายไปจากห้อง แต่แซนยังอยู่ บันทึกสุดท้ายในกล่องจดหมาย เธอพบกล่องไม้เก่าใต้เตียง ภายในมีจดหมายของลุงสุนทรเขียนด้วยลายมือสั่น ฮ่าฮ่า ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวมาตลอด ห้องใต้ถุนหมายเลข 13 เคยเป็นที่ขังเด็กชายคนหนึ่ง แต่เขาไม่ใช่มนุษย์อีกแล้ว เขาไม่แก่ขึ้นไม่หิวไม่พูด เขาแค่นั่งมองและรอ วันไหนที่ใครลืมล็อกประตู คนคนนั้นจะหายไปเป็นคนถัดไป แซนรีบหนีออกจากบ้าน แต่ก่อนออกเธอหันกลับไปมองหน้าต่างชั้นล่างสุด มีเงาของเด็กผู้ชายมองออกมาจากในห้องใต้ถุน แต่แซนไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะหลังจากนั้นเธอเจอตุ๊กตาผ้านั้น วางอยู่หน้าห้องเธอ ที่หอพัก พร้อมกระดาษเขียนว่า ห้องถัดไปคือหมายเลข 14 และฉันรออยู่ใต้พื้นนั้น ทุกคลิปที่เกิดขึ้นใช้ใจผมทั้งหมด ผมขอแค่คนละ1แชร์1ติดตาม1ไลค์หรือ1บาท เพื่อให้ผมได้มีแรงสู้ต่อเป็นค่าเทอมลูกๆค่าขนมลูกๆ